ปลาตัวหลวงจั้งต๋ายน้ำตื้น อันนี้ก็เป๋นกำสอนนักปราชญ์โบราณ เปิ้นบอกว่าคนเฮาเนี่ยบางทีนะครับ ตี้ว่าปลาตัวหลวงต๋ายน้ำตื้น ความหมายของมันก็คือ คนบางคนก็เป๋นผู้หลักผู้ใหญ่ เป๋นคนใหญ่คนโต แต่มาเสียฮู้กับคนบ่าแหล่งแข่งแคะ อืม มาไปตี้ไหนเนี่ย โอ้ เป๋นคนเก่งคนกล้า แต่มาโจจ๊อกโจแจ่งกับคน อู้กับคนจาวบ้านจาวจองธรรมดา เปิ้นถึงว่าคนเฮานะครับ จะอู้อะหยัง ถ้าหากเฮาลืมกึ๊ดพิจารณาหื้อดีเนี่ย กำอู้มันจะเป๋นนายเฮา เฮาลักมาเป๋นสิบเตื้อ ซาวเตื้อ แต่ถ้าไปเสียแง่วเตื้อเดียว จบนะครับ